สบายดีสบายดีเด้อ่อแมมพี่น้องโบสู้คนนะ,ะมาพบกับซองข้องไอ้ไม่จันอีกแล้วเส้นเก่าเส้นเดิมนะเมื่อนี้หลังจากเมือม่อกี้นะ,อะตอนเสาร์เมื่อกเกี้ยวเขาเอ่อยข้องไอ้ไม่จันเองหลังจากเกี้ยวแล้วประมาณสิบสองโมงกินข้าวทรายพอดีแล้วนะแล้ววันนี้ก็ขึ้นมามาเกี้ยวข้องไอ้ไม่จันนะวันนี้นะไปเบื้องนําการนันนี่นะอันนี้มั็นลูกสาวซื้อ ินทอนอบนะสบายดีนะสบายดีนี่เนาะสบายดีเอออันนี้แม่นลูกน้องชายเนาะงซืนะ้อตะวันซื้อตะวันนะอ่าบันนี้ตอนทายมื้อนี้นะเฮาจะพาพ่พอแม่พี่น้องไปเบิ่งการเกี่ยวข้าวของอําม่จันว่าอ่าคนคนจีลายซําใดจิดนะ้อยซําใดเนาะมันสิแล้วหรือบอ่เนาะอ่าเฉพาะเกี่ยวทางถึงทางเนื้อคือเนาะไห่พ่อ ลายใหม่ทางนู้นนะพี่น้องทางนั้นเราจะเกี่ยวทางนั้นว่ามันที่แหล่ดูบ่อ,บอระเบิดหนึ่งเขาไปติดตามนำกันว่ามันมีจักคนนะเจอที่แล้วหล่ดูบ่อนักโอเคเนาะเอาไปเป็นนำกันอ่าซึ่งมันรถไถเนาะเอารถไถคันนี้มามาตั้งนำอ่ามาตั้งนำมาน่าอะไรนะตั้งนำมาตั้งสายอาไปเบิ้งพี่น้องอยู่ทางเฮือนมีจักคนมาอยู่น่องที่มาสวยเนาะ สบายดีทุกคนเดงอะไรเสียเ้งมุดใหล้วตำสมวะสมุกุเป็นอะไรสมุกขัอันตอนกันท่ว่วงสมโอให้จได้นี่น้าปูกับหน้าปูซ้ายคนเหลือาเอือนมาพุกแลว่ะอาันเิป็นม่เนอันสมโออไปเนาะปูเนี เอหลุดไปบ้ากันกับข้าววาเออ่ะอันนงก็เอาอ่ะ้นี่กับ้าว่าใช่ไหมมี่เับขานาแม่พะนีอือหออือท่สนให้ได้ส่สาม bò, hơi xen kham, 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 ก็ังไเดินข้ตอนขันตอนเดียนพื้นหลอด้าเพื่นหอดาลานำตามแล้กะปิขั้นตอนการตำขันตอนการโซ่เอกสมโอเอีงเน้อยมาเพี้ยไรโอเคเลยโอเคละโอเคละ mọc hết hoặc noise, gỡ tên nỗi sạch quá mặt tango tối đa nữa, hay đi sạch, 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 ก็ล้อมหนําปูเออกะล้อมหนัปูที่ด้านี่มันมีแอ้นี่นนโอ้กินน้ำตาลว่าวินนี้นะก๊อเ

มะ่วงเ็หมเียวมางเขียวงเขียวอไงันนี้อันนี้มันเป็นมกม่วาอนี้มเขียวจะเป็นจะเป็นของลือดิเดยวนี่เราลือนี่ ุดยอดเลยบาดไหนอุสสมอุสสมแม่นน้องสาวของเมิแม่จันเองเด้อ พอ้ช่ไหนชิมมือิมนือเสิบปันี่บงมันน่เป็นอะไรเจบอ๋อพูซิมกับแมนคือกันเป็นน้องสาววันไจากเนินเิพูโชกับแมนผูซิมกับแมน Nó lạy, chịu nó căn pét không hả Cái này, sếp à? sếp ơi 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 sếp

ผ่านนี่น่าจะแสบก้มูจิมดเลยนะแสบวะแสบแสบแสบอีลีเนเรากลไล่ออกไว้นนำหนึงลองเด้อมสุดยอดสุดยอดความแสบมือกระตกเลยอักลีนนาว้มาเถะ อชุดยอดความแซบพี่น้องเลยอันแขาแตบว่าผยังไหนแรงหลังจากกินสมกินแซบแล้วนะข้ขอนนั่นเองนะก็จะลงมาเกี้ยวนะ เป็นตัวหนีเลยนะนายไม่ใช่ะนะตัวหนีไ้ไปไปไปจะชื่อไปหาเทียงเนาะตรงไหนนะเนาะราจะเคียวเคียวทางเนินนี่ไปว่ามันจะแล้วหรือเปล่าใต้โอ้มากำลังมานะจักคนกับโอ้โหบุหนึ่งเนาะบุนหนึ่งคอยนับไปเบิง้งวาจักคนแหนะโอญนี่เคียวตึงเลยจา้า นะนะเนีย่ยน,ะนะน,นจกักสิบเอสูจักคนนะคนดีมาเกี่ยวเาไมจตสักป,ประมาณสาวปลายมนะานสอสเจคนนี่ละนะก็น่าจะเล้ยอยู่นี่เนกะี่ยวแต่เน้อเนก็ลองลอง แตสว,วตน,นี้นะที่น่าตัวนี้กำลังผักพรอนหอนแล้วประมาณสมหมองักพรอนนะ่ะ ไ,ไข่จะแล้วหรอไ่จะปกอบ้นงเออฮามงปอแล้วแล้วลวนะนะ่มมมมลวแล้ว,ว,วโอเดอน,นองเบิ้งไปเบิ้งนอกันอยงช่องลอกเนาอยล็กนี้ลอกนี้ลองวาแล้วนอกันมาที่แล้วหรือบ่เออขาบอขอบใจเด้อพี่น้องหลายๆ พักพอนอาแรงแล้วมันเขาก็าบ่เรือนะป้าไปพวกอันนั้นซะตัวเจ้ไลเด้อร์มาทุกคนนั่งซ้อเนาะเป็นสองสุดท้ายอย่างน้อยเดียวป้าอันนั้นยังบ่เรือนาะบ่เรือกับป้าไปพวกอันนั้นซะ ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องลายๆเด้อบู้ทุกคนมันบ่เลืองเนาะอย่างป้าไบใบโพนันซะเป็นแบบแล้วแสดงว่าแล้วนะแล้วโซนันชีเรืองแล้วทำผลแล้วเมื่อนะขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่นอ้องเมื่อสุขุสุคนนะ เออที่มาช่วยคนก็ประมาณ30มสิบประมาณสาวปลายสาวศิษย์สาขาคนนี้นะแล้วตอนนั้นก็แลี้ยะแล้วก็อันนี้ก็ขับแสดงว่าแล้ยวขับว่ามันเบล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 เคี้ยวหน่อยนะจุ๊บป้าไหว้พวกอันนั้นซะข้าข้อขอบขอบใจนําพ่อแม่พี่น้องโอ้สุกุคุณเอ่อเต่เอฟซีทางไลน์ที่มาติดตามครับเพิ่งครับชมเอ่อคลิปอว้าม่จันก็ขอให้ยยุดดีมีแห้ง ให้มีความสุขตลอดทุกถึทุกที่วาราธิการคลิปนี้ก็เข้าจบเพียงชั้นี้กอกาวคำว่าสบายดี